ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ในช่อง HooWoW gaming อีกแล้วนะครับแต่วันนี้ก็เราก็มาอยู่กันในเกมBlade Quest นะครับเดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ใต้คลิปให้เลยนะครับ คือเมื่อกี้ผมไปลองเล่นมาแล้วครับ ผมก็เลยได้ดาบนี้คือตอนที่ทุกคนเข้ามาเนี่ย จะได้ดาบเริ่มต้นเป็นดาบนี้นะฮะ ดาบเริ่มต้นคือดาบนี้แต่ไม่รู้ว่าดาบเวล2กับเวล3จะเหมือนกันหรือเปล่า ทุกคนก็ต้องลองไปเล่นดูนะครับ โอเค มันเป็นเกมเกี่ยวกับการอัพเวลไปเรื่อยๆนะฮะ
อิดก็บอก อิดบอกไปว่า
วันนี้ก็มากับเพื่อนอีกเช่นเคย
วันนี้อยู่กับใครคนเดิมเลย โอเคมาเริ่มเลย
คนเดิน ข้ามฟ้าห้องเลย
easy เฮ้ยอิดมันเปลี่ยนเป็น medium เองอะ
ไม่เป็นไรหรอก
แสดงว่ามันอยากให้ลองของ
ลองของมาสร้าง
เอา medium ป่ะ
ก็ได้แล้วแต่ ได้หมด
medium ต้องเลเวล4นะถึงจะมีสิทธิ์ผ่าน
ตอนนี้เราเวลอะไรแล้ว
อิดเวลสักไม่เป็นไรเฮ้ยกดผิด
เอาอีกแล้ว
เออกดเริ่มอีกแล้วขอออกเข้าใหม่
<laughs> ทุกคน
เอา easy หรือว่าอะไรดีเอา medium ไปลอง
ไปลองเล่นดูนะครับ Blade Quest
เฮ้ยหรือว่าเอากระโดดหรือเอาเดินหรือว่าเอาใหม่ดิ เอ้าทำไมมีคนในเซิร์ฟแค่
ไม่มันบั๊กหรือเปล่า ว่าก็เคยเป็นเหมือนกันนะทุกคน
เรา เราลืม
คนที่เล่น Roblox น่าจะเคยเวลาแบบว่าเน็ตไม่ค่อยดีอย่างเงี้ย คนในเซิร์ฟจะเหลือน้อย ความรู้สึกนั้น
เอาดีๆอิดเอา medium หรือ easy สำหรับอิดอะ
ทุก คนดูท่า
เอาอะไรอยากได้
ดูท่าดูท่า
ค่าอะไร
คอมลองกดฟันค้างแล้วเดินดิ เมื่อกี้
มันก็หลังคอมมัน
ไม่แต่เมื่อกี้ขามไป
เหรอมันหลังคอมอ่ะ
เมื่อกี้ขามไปคู่เลย อย่าไปดูในคลิปเอานะ
อืม ไป
ขามันบอกว่ากระโดดไป
เอ้ยไปเร็วไปเร็วเร็ว
มันหยองคู่อะ
เดี๋ยวมันสายเนี่ยกี่นาทีแล้วเนี่ยเร็ว เอา medium ลองของโอเคจอยมา
จอยไป อ๋อเรายังไม่เวล4ครับ ไม่ได้ไม่ได้
เออเอา easy
โอเค จอยแล้ว
ไม่เข้ามาละ
เอากดจอยไม่ได้ เอากดจอยไม่ได้คอม
เอาโอ้โหคน มันเขียนว่าอะไร
กด ก็มันไม่ได้เขียนอะไรเลยมันจอยไม่ได้ เอาเนี่ยเอาไม่ได้
แล้วเรา เอาคนเต็มละเราเตะคนเวลโอเคจอยมา
คอมยก เอาค้าง
จอยมา <laughs> โอเคเราออกกลุ่มแล้วก็
เตะออกให้หมดเลย
โอเคสร้างใหม่โอเค โอ้โหคนแบบรัวมาก
โอ้โห
อ่ะเอา
เนี่ยมันค้าง
โอ้คนมึงเข้ารัว
อ๋อคือหน้าจอเรามันค้างไว้เลยเว้ย คือหน้านี้มันค้างไว้เลย
โอ้ยกัดคุณผู้ชม
ท่านผู้ชม
แต่
ดูดิ เหมือนมันจะค้างจากอะไรสักอย่างนี้ เดี๋ยวลองสร้างดูนะ
เออลองสร้าง
สร้างก็สร้างไม่ได้ ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอเอาเข้าใหม่แป๊บนึงนะครับ นี่เอาหน้าสดๆอย่างนี้เลย นี่ตัดต่อไม่ต้องตัดต่อเยอะเอาหน้าสดๆอย่างนี้ไปเลย
คลิปมันจะยาวนะอีกต้องรีบหน่อยนะ ยังไม่ได้เข้าเกมไปสู้อะไรเลย
โอเคครับไป
นี่ด่ากลาง
เมื่อกี้มันยาวเกินไป
นะ
Let's go
ว่ากลางใส่คลิปเลยไม่ต้องตัดออก
ครับใช่ครับไปเร็วมาเร็วๆจะเริ่มแล้วไปเร็วๆอย่างนี้เร็ว
อยู่ไหน โอเคโอเคโอเค easy โอเคอ่ะเข้ามา เร็วเดี๋ยวคนเข้ารัวๆเลย
ไม่มีเลย เอาเนี่ยมาแล้วโอเค
เอา
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เริ่มเลยหรือว่าไม่ต้องเริ่มรอ
ไป รอคนก็ได้ถ้าเกิดจะรอเสียเวลาก็เริ่มเลย4 คนก็เริ่ม
วันนี้เวล9ก็พอไหวอยู่
ไป อืม
ฟอร์
ไปทุกคนเริ่ม
ด่านฟอร์เรส เวล4เราค่อยลองมีเดียมนะ
อืม
เอ้าเราก็นึกว่าข้างหลัง
<laughs> ตอนที่เราเล่นตอนแรกก็เป็นอย่างนั้นแหละนึกว่าเราต้องเข้าไปทางนั้น
นึกว่าประตูจะเปิดใช่ป่ะ
อืม
โหเร็วมากเลยคนฆ่า น้ำยามันไม่น้ำยามันก็โหดอยู่นะมันวิ่งเร็วพอวิ่งเร็วมันก็ต
ตีเร็วีใช่
แรง โอ้คนนี้เขาไปที่อื่นเนี่ย เหลืออะไรอ่ะอ๋อ
เมื่อกี้เพิ่งมันเหลือเลือดอยู่ติ่งเดียว
โอเคเรา level up
โอ้โดนตีโดนตี
ต้อง level up เร็ว
โอ้โหมันไม่อาบโดนแย่ง โอ้เพื่อนไปไม่รอเลย
ๆเออเพื่อนมันชอบแบบไปฆ่าอีกอัน
แล้วฆ่าแล้วก็ฆ่าไม่หมดเมื่อกี้
อืม
แล้วต้องให้เราไปตามไล่เก็บ
มัน โอ้ย เนี่ยดู
เดี๋ยวผมไปคนเดียว
อ๋อโอเค เปลี่ยนตัวแล้วเป็นใบไม้ ตายยากตายเย็น
<laughs> ทุกคนผมจะบอกให้นะครับคลิปนี้น่าจะเล่นตาเดียว เพราะว่ามันเสียเวลาเยอะมาก
3-4 ทุ่มเลย เฮ้ยบอส
ผมบอลทุกคน ระวังระวัง โอ้โหเพื่อนตีอย่างแรงอ่ะ
คนดูออกทำไมเล่นน้อย เฮ้ยเออ มันตีแรงมาก
วะ โอ้ ไป
เอาตาย ไม่เอา
ได้ดาบเริ่มต้น <laughs> เดี๋ยวก่อนดู
โอ้ได้ดาบสนิม
ดาบสนิมนี่เราได้ตั้งแต่เวล 3ไปเริ่มเลย
ทำไมไม่ลองมีเดียมอีกตาหนึ่งอะ
อย่ารอช้า อย่ารอช้าดิไป Let's go
โอเคตาสุดท้าย อันแรกมีเดียม จอยมา
ได้ละ เอาเวลเราอัพแล้วเหรอเนี่ยเพิ่งรู้
เฮ้ยบอส เตะคน15ออก มันเตะออกไม่ได้คนเวล15ไม่ค่อยอยากให้คนโหดเข้า
อย่ามาแล้วก็เดี๋ยวก็แย่
ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่
โอ้แต่เราตีไปเข้า ไปเลยตัวนึงพร้อม
ทำไมอะไม่มีใครช่วยเลย
ตายเฮ้ย โหแค่ตัวเล็กก็จะสู้ไม่ไหวแล้วตัวใหญ่อะ
แค่ตัวเดียวก็โหดแล้วนะดูดิ ดูดิ เออ ตัวนู้นก็ไม่รอเลยคน เออดูสองคนต้องเอาขนาด
3 คนเฮ้ย
ไม่รอด
แตกแล้ว
อิดไม่ไหวหรอกอย่าไปสู้เลย level up อีกแล้วอิด level up ช้านะ
โหเพิ่งได้500เอง
500อะไร
500 EXP อ่ะ
ทำไมน้อย อ๋อเราใช้ดูป EXP ก็คือคูณสอง
ซื้อจากไหนอ่ะ
มันไม่ได้ซื้อมันเป็นที่ให้กด
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เปิดกล่องอะ
จะตาย
หรือว่าสักวันเราจะเป็นอย่างนี้ว่าเหมือนคนแบบชิวๆอะ ไม่เป็นหรอกมั้ง
โอ้ยจะตายจะตาย
หรือช้า
เฮ้ยเพื่อนตาย ตายตาย
ต้นตายอ่ะ ดูคนโหดคนโหดเขาก็ไปตรงนู้นนะเขาไม่ยอมมาช่วย
โอ้จะตายจะตาย โอ้โหเลือดเหลือ 21
อิดทำคลิปโปรโมทช่องเราด้วย ทำคลิปโปรโมทช่องเราด้วย เราถึงจะทำคลิปโปรโมทช่องอื่น
นะครับทุกคน
เข้าใจไหม
อย่าลืมไปติดตามช่อง RBYT RG ป่ะใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พูดในนี้พูดแบบทำคลิปเดี่ยวมาเลย
อ๋อโอเค
ทำคลิปเดี่ยวว่า คลิปสัก30 วิอะไรอย่างเงี้ยบอก
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปโปรโมทช่องเพื่อนให้ครับ
ติดตามช่องนี้แค่เนี้ยแล้วก็จบคลิป
คนรอดูได้เลย
ที่อิด คลิปแนะนำตัวที่อิดบอกถ้าจะเพิ่มวันลงคลิป เดี๋ยวจะบอกอีกทีแล้วเมื่อไหร่จะบอก
ก็ยังไม่บอกเลย
ลงแต่วันอาทิตย์ลง
ก็ยังไม่ว่างนะ
ลงอาทิตย์พุธอะ
ว่าจะเกิดหยุดแล้วว่างจริงเดี๋ยวทำ
ทำไมไม่ว่าง
โอ้จะตายจะตาย
ทำไมไม่ว่าง
ไม่จะถามเยอะดิ
ไป
ฮะ
ซื้อผลไม้มา
เออ ก็แปลก
เฮ้ย มันโหดมากอิด
โอ้ทุกคน
จะตาย
ยากจริงบอกเลย
ไม่ถึงบอสนะหรือว่าถึง
โอ้โห
ตายถึงยัง
แค่ธรรมดาก็จะไม่ไหวแล้วบอสยังจะเอาบอสอีกเหรอทุกคนเออเรียบร้อยโอ้โห เลือด 6,000 เดี๋ยวดูเราตีนะ
ตอนนั้นเท่าไหร่4,000อะ
เราตีรถเยอะอยู่นะแต่ก็ไม่ได้เยอะโอ้ย โอ้ยใครตายทีเดียวเลยเหรอ
เราตาย
อุ้ยหลบได้
นัดเดียวอะ เลือด เฮ้อ หนี
อุ้ยรอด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 
โอ้โห
ไม่โดนเลยทุกคน ทุกคนผมรอดแล้ว รอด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 ทุกคนรอดรอดรอด ลบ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 
แล้วคนโหดไม่ใช่
ตาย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 
เออ ได้อะไรเฮ้ย
เฮ้ยได้
ได้กระทา
ดาบม่วงทุกคน ดาบเวล5
เวลอะไร
ดาบเวล 5เวล5
เวลอะไร เลเวล5แล้วเลเวล6แล้วเลเวล6
เออ เฮ้ยทุกคนดาบมันเฟี้ยวอ่ะ
โหดปะ
ไม่ดาบมันเท่ดาบมันเท่ทุกคน
เออลองใส่ให้ดูใส่เดี๋ยวเราใส่ของเรา เฮ้ยแรงอยู่ นี่เราเป็นกระทา
ดูดิ
ยักษ์เออดาบเฟี้ยวอ่ะสีเนี่ย
ลองวัดลองวัดลองวัดดิลองวัดดิลองวัดดิ ว่าดาบใครยาวกว่า ดาบความยาวกว่านิดนึง
อ่ะเราเออ แต่ก็ถือว่ายาวกว่าก็ถือว่า
โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ คลิปหน้า เดี๋ยวเจอกัน ขอบคุณครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ในช่อง HooWow gaming อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้ก็เราก็มาอยู่กันในเกมBlade Quest นะครับเดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ใต้คลิปให้เลยนะคะ คือเมื่อกี้ผมไปลองเล่นมาแล้วครับ ผมก็เลยได้ดาบนี้คือตอนที่ทุกคนเข้ามาเนี่ย จะได้ดาบเริ่มต้นเป็นดาบนี้นะฮะ ดาบเริ่มต้นคือดาบนี้ แต่ไม่รู้ว่าดาบเวล2กับเวล3จะเหมือนกันหรือเปล่า ทุกคนก็ต้องลองไปเล่นดูนะครับ โอเค มันเป็นเกมเกี่ยวกับการอัพเวลไปเรื่อยๆนะฮะ
อิดก็บอก อิดบอกไปว่า
วันนี้ก็มากับเพื่อนอีกเช่นเคย
วันนี้อยู่กับใครคนเดิมเลย โอเคมาเริ่มเลย
คนเดิน ข้ามฟ้าห้องเลย
Easy เฮ้ยอิดมันเปลี่ยนเป็น medium เองอะ
ไม่เป็นไรหรอก
แสดงว่ามันอยากให้ลองของ
ลองของมาสร้าง
เอา medium ป่ะ
ก็ได้แล้วแต่ ได้หมด
medium ต้องเลเวล4นะถึงจะมีสิทธิ์ผ่าน
ตอนนี้เลเวลอะไรวะ
อิดเวลสักไม่เป็นไรเฮ้ยกดผิด
เอาอีกแล้ว
เออกดเริ่มอีกแล้วขอออกเข้าใหม่
<laughs> ทุกคน
เอา easy หรือว่าอะไรดีเอา medium ไปลอง
ทุกคนไปลองเล่นดูนะครับ Blade Quest
เฮ้ยหรือว่าเอาอันเดิมเอาอันเดิมได้หรือว่าเอาใหม่ดิ เอ้าทำไมมีคนในเซิร์ฟแค่
ไม่มันบั๊กหรือเปล่า ว่าก็เคยเป็นเหมือนกันนะทุกคน
เรา เราลืม
คนที่เล่น Roblox น่าจะเคยเวลาแบบว่าเน็ตไม่ค่อยดีอย่างเงี้ย คนในเซิร์ฟจะเหลือน้อย ความรู้สึกของ
เอาดีๆอิดเอา medium หรือ easy สำหรับอิดอะ
ทุก คนดูท่า
เอาอะไรอยากได้
ดูท่าดูท่า
ค่าอะไร
คอมลองกดฟันค้างแล้วเดินดิ เมื่อกี้
มันก็หลังคอมมัน
ไม่แต่เมื่อกี้ขามไป
เหรอมันหลังคอมอ่ะ
เมื่อกี้ขามไปคู่เลย อย่าไปดูในคลิปเอานะ
อืม ไป
ขามันบอกว่ากระโดดไป
เฮ้ยไปเร็วไปเร็วเร็ว
มันหยองคู่อะ
เดี๋ยวมันสายเนี่ยกี่นาทีแล้วเนี่ยเร็ว เอา medium ลองของโอเคจอยมา
จอยไป อ๋อเรายังไม่เวล4ครับ ไม่ได้ไม่ได้
เออเอา easy
โอเค จอยแล้ว
ไม่เข้ามาละ
เอากดจอยไม่ได้ เอากดจอยไม่ได้คอม
เอาโอ้โหคน มันเขียนว่าอะไร
กด ก็มันไม่ได้เขียนอะไรเลยมันจอยไม่ได้ อ๋อเนี่ยโอ้ไม่ได้
แล้วเรา เอาคนเต็มแล้วเราเตะคนเวลโอเคจอยมา
คอมยก อ้าวค้าง
จอยมา <laughs> โอเคเราออกกลุ่มแล้วก็
เตะออกให้หมดเลย
โอเคสร้างใหม่โอเค โอ้โหคนแบบรัวมาก
โอ้โห
อ่ะเอา
เนี่ยมันค้าง
โอ้คนมันเข้ารัว
อ๋อคือหน้าจอเรามันค้างไว้เลยเว้ย คือหน้านี้มันค้างไว้เลย
โอ้ยกัดคุณผู้ชม
ท่านผู้ชม
ใช่อ่ะ
ดูดิ เหมือนมันจะค้างจากอะไรสักอย่างนี้ เดี๋ยวเราลองสร้างดูนะ
เออลองสร้าง
สร้างก็สร้างไม่ได้ ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอออกแล้วเข้าใหม่แป๊บนึงนะครับ นี่เอาหน้าสดๆนี่เลย นี่ตัดต่อไม่ต้องตัดต่อเยอะเอาหน้าสดๆอย่างนี้ไปเลย
คลิปมันจะยาวนะอีกต้องรีบหน่อยนะ ยังไม่ได้เข้าเกมไปสู้อะไรเลย
โอเคครับไป
นี่ด่ากลางเลยนะ
เมื่อกี้มันยาวเกินไป Let's go
ว่ากลางใส่คลิปเลยไม่ต้องตัดออก
ครับใช่ครับไปเร็วมาเร็วๆจะเริ่มแล้วไปเร็วๆอย่างนี้เร็ว
อยู่ไหน โอเคโอเคโอเค easy โอเค อ่ะเข้ามา เร็วเดี๋ยวคนเข้ารัวๆเลย
ไม่มีเลย เอาเนี่ยมาแล้วโอเค
เอา
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เริ่มเลยหรือว่าไม่ต้องเริ่มรอคน
รอคนก็ได้ถ้าเกิดจะรอเสียเวลาก็เริ่มเลย4 คนก็เริ่ม
วันนี้เวล9ก็พอไหวอยู่
ไป
ฟอร์
ไปทุกคนเริ่ม
ด่านฟอร์เรส เวล4เราค่อยลองมีเดียมนะ เอ้าเราก็นึกว่าข้างหลัง
<laughs> ตอนที่เราเล่นตอนแรกก็เป็นอย่างนั้นแหละนึกว่าเราต้องเข้าไปทางนั้น
นึกว่าประตูจะเปิดใช่ป่ะ โหเร็วมากเลยคนฆ่า น้ำยามันไม่น้ำยามันก็โหดอยู่นะมันวิ่งเร็วพอวิ่งเร็วมันก็
ตีเร็วใช่
ตีแรง โอ้คนนี้เขาไปที่อื่นเนี่ย เหลืออะไรอ่ะอ๋อ
เมื่อกี้เพิ่งมันเหลือเลือดอยู่ติ่งเดียว
โอเคเรา level up
โอ้โดนตีโดนตี
อิดต้อง level up เร็วๆ
โอ้โหมันไม่อาบโดนแย่ง โหเพื่อนไปไม่รอเลย
เออเพื่อนมันชอบแบบไปฆ่าอีกอันหนึ่ง
แล้วฆ่าแล้วก็ฆ่าไม่หมดเมื่อกี้
อืม
แล้วต้องให้เราไปตามไล่เก็บ
มัน เฮ้ย เนี่ยดูดูดู
เดี๋ยวมันไปคนเดียว
ดูแต่อ๋อโอเค เปลี่ยนตัวแล้วเป็นใบไม้ ตายยากตายเย็น
<laughs> ทุกคนผมจะบอกให้นะครับคลิปนี้น่าจะเล่นตาเดียว ว่ามันเสียเวลาเยอะมาก
3-4 ทุ่มเลย เฮ้ยบอส
บอลทุกคน ระวังระวัง โอ้โหเพื่อนตีอย่างแรง
คนดูบอกทำไมเล่นน้อย เออ เออโหตีแรงมาก
วะ โอ้ ไป
เอาตาย ไม่เอา
เฮ้ย ได้ดาบเริ่มต้น <laughs> เดี๋ยวก่อนดู
โอ้ยได้ดาบสนิม
นะดาบสนิมนี่เราได้ตั้งแต่เวล3ไปเริ่มเลยอย่ารอช้า
ทำไมไม่ลองมีเดียมอีกตา
เอออย่ารอช้าดิไป Let's go
โอเคตาสุดท้าย อันแรกมีเดียม จอยมา
ได้ละ เอาเวลเราอัพแล้วเหรอเนี่ยเพิ่งรู้
เฮ้ยบอส เตะ15ออก มันเตะออกไม่ได้มันเวล15ไม่ค่อยอยากให้คนโหดเข้า
อย่ามาแล้วก็เดี๋ยวก็แย่ง
ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่
โอ้แต่เราตีไปเข้า ไปเลยตัวนึงพร้อม
ทำไมอะไม่มีใครช่วยเลย
เออตายเฮ้ย โหแค่ตัวเล็กก็จะสู้ไม่ไหวแล้วตัวใหญ่อะ
แค่ตัวเดียวก็โหดแล้วนะ ดูดิ เออ ตัวนู้นก็ไม่รอเลยคน เออดูสองคนต้องเอาขนาด
3 คนเฮ้ย
ไม่รอเลย
แตกแล้ว
อีดไม่ไหวหรอกอย่าไปสู้เลย level up อีกแล้วอิด level up ช้านะ
โหเพิ่งได้500เอง
500อะไร
500 EXP อ่ะ
ทำไมน้อย อ๋อเราใช้ดูป EXP ก็คือคูณสอง
ซื้อจากไหนอ่ะ
มันไม่ได้ซื้อมันเป็นที่ให้กด
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เปิดกล่องอ่ะ
จะตาย
หรือว่าสักวันเราจะเป็นอย่างนี้แบบเหมือนคนแบบชิวๆอะ ไม่เป็นหรอกนะ
รู้จะตายจะตาย
หรือช้า
เฮ้ยเพื่อนตาย ตายตาย
เพื่อนตายอ่ะ ดูคนโหดคนโหดเขาก็ไปตรงนู้นนะเขาไม่ยอมมาช่วย
โอ้จะตายจะตาย โอ้โหเลือดเหลือ 21
อิดทำคลิปโปรโมทช่องเราด้วย ทำคลิปโปรโมทช่องเราด้วย เราถึงจะทำคลิปโปรโมทช่องอื่น
นะครับทุกคน
เข้าใจไหม
อย่าลืมไปติดตามช่อง RBYT RG ป่ะใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พูดในนี้พูดแบบทำคลิปเดี่ยวมาเลย
อ๋อโอเค
ทำคลิปเดี่ยวว่า คลิปสัก30 วิอะไรอย่างเงี้ยบอก
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปโปรโมทช่องเพื่อนให้ครับ
ติดตามช่องนี้แค่เนี้ยแล้วก็จบคลิป
คนรอดูได้เลย
ที่อิด คลิปแนะนำตัวที่อิดบอกถ้าจะเพิ่มวันลงคลิป เดี๋ยวจะบอกอีกทีแล้วเมื่อไหร่จะบอก
ก็ยังไม่บอกเลย
ลงแต่วันอาทิตย์ลง
ก็ยังไม่ว่างนะ
ลงอาทิตย์พุธอะ
ก็ถ้าเกิดหยุดแล้วว่างจริงเดี๋ยวทำ
ทำไมไม่ว่าง
โอ้จะตายจะตาย
ทำไมไม่ว่าง
ก็จะถามเยอะ
ไป ไปซื้อผลไม้อะไร
เออ ก็แปลก
เฮ้ย มันโหดมากอิด
โอ้ทุกคน
จะตาย
ยากจริงบอกเลย
ไม่ถึงบอสนะหรือว่าถึง
โอ้โห
ไปถึงยัง
แค่ธรรมดาก็จะไม่ไหวแล้วบอสยังจะเอาบอสอีกเหรอทุกคนเออเรียบร้อยโอ้โห เลือด 6,000 เดี๋ยวดูเราตีนะ
ตอนนั้นเท่าไหร่4,000นะ
เราตีรถเยอะอยู่นะแต่ก็ไม่เยอะโอ้ย อุ้ยใครตายทีเดียวเลยเหรอ
เราตาย
อุ้ยหลบได้
นัดเดียวอะ เลือด เฮ้อ หนี
อุ้ยรอดรอดแล้วรอดแล้วรอด
โอ้โห
ไม่โดนเลยทุกคน ทุกคนผมรอดแล้ว รอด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 ทุกคนรอดรอดรอด ลบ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 
แล้วคนโหดไม่ใช่
ตาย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 
ได้อะไรเฮ้ย
เฮ้ยได้
ได้คาถา
ดาบม่วงทุกคน ดาบเวล5
เวลอะไร
ดาบเวล 5เวล5
เวลอะไร เลเวล5แล้วเลเวล6แล้วเลเวล6
เออ เฮ้ยทุกคนดาบมันเฟี้ยวอ่ะ
โหดปะ
ไม่ดาบมันเท่ดาบมันเท่ทุกคน
เออลองใส่ให้ดูใส่เดี๋ยวเราใส่ของเรา เฮ้ยแรงอยู่ นี่เราเป็นกระทาแหละกระทายักษ์เออดาบเฟี้ยวอ่ะสีเนี่ย
ดูดิ ลองวัดลองวัดลองวัดดิลองวัดดิลองวัดดิ ว่าดาบใครยาวกว่า ดาบความยาวกว่านิดนึง
อ่ะลาวเออ
โอเคนะครับ
แต่ก็ถือว่ายาวกว่าก็ถือว่า
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ คลิปหน้า เดี๋ยวเจอกัน ขอบคุณครับ